ไหมลูก น้องลำเพลินจะขึ้นไหม นี่
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอุ๋งอิ๋ง มื้อนี้ก็ขอแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักหมอลำน้องใหม่ก็คือลำเพลินเพชรบ้านแพงเด้อค่ะเด้อ น้องลำเพลินกะเป็นจั่งใดคะ น่ารักสมที่พวกเฮาฮักแพงบอสโจอยู่บ่คะ คุณครูแมวเหมียวมาติดตามน้องลำเพลินนี่ได้หลายคลิปแล้วเด้อค่ะ เป็นหยังจั่งว่าจั่งซั้น เพราะว่าชื่นชมความน่ารักของน้องเนาะ กำลังเป็นตาฮักเป็นตาแพง กำลังอยากรู้อยากเห็น ตอนนี้ก็เรียนรู้การศึกษาดูงานเนาะ จากพี่อุ๋งอิ๋ง ว่าการเป็นนักร้องหมอลำหรือการแสดงบนเวทีเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งว่าน้องลำเพลินเตรียมตัวจั่งใดแน่นะคะ เริ่มต้นก็ตั้งแต่ไหว้พระเนาะค่ะ ไหว้พระเสร็จแล้วก็ไปขอพรจากย่าสุภาพนะคะ น้องก็ทำตามลำดับขั้นตอน ขอพรจากผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคารพนับถือเป็นขั้นเป็นตอนก่อนที่จะขึ้นสู่เวทีเนาะค่ะ ก็เฮ็ดคือกัน อันเดียวกันเลยกับพี่อุ๋งอิ๋ง ว่าพี่อุ๋งอิ๋งเฮ็ดจั่งใดแน่ น้องก็เฮ็ดคือๆ กัน เห็นแล้ว โอ้ยเนาะ อ่อนซ้อนเพิ่นเป็นลูกหมอลำเนาะ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นคือไปเบิด ว่าจั่งซั้นซะ ขึ้นบนเวทีก็บ่ได้ตื่น บ่ได้ตกอกตกใจอิหยังใด แถมหยังก็ไปรับมาลัยน้ำใจจาก FC เดี๋ยวนี้อุ๋งอิ๋งเอ้ย เจ้าต้องเตรียมตัวเด้อ ในหน้าเวทีน่ะ มันบ่แม่นแต่ว่าอุ๋งอิ๋งแล้วเด้อ มันเป็นลำเพลิน ลำเพลิน ลำเพลิน มันสิหลายกว่าล่ะเนาะ นี่คือความน่ารักของน้องลำเพลิน อาจจะแย่งซีนพี่อุ๋งอิ๋งไปเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังเนาะ ทุกคนก็ฮักน้องอุ๋งอิ๋งคือเก่านั่นล่ะ แล้วก็มีเพิ่มอีกคนหนึ่งก็คือน้องลำเพลินเพิ่น แม่นบ่ล่ะ มื้อนี้บ่ได้ธรรมดาเด้อ ขึ้นไปบนเวที เทิงฮ้องเทิงเต้น แสดงให้เห็นแล้วว่า นักร้องดาวรุ่งดวงใหม่ที่กำลังจะขึ้นสู่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ตอนนี้กำลังแจ้งเกิดเนาะค่ะ กำลังแจ้งเกิดอยู่ในขั้นตอนการศึกษาดูงาน เฮาก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนำเด้อจ้าเด้อ ฮักแพงสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ต้องฮักแพงน้องลำเพลินไปนำกันเนาะจ้าเนาะ แล้วก็พี่อุ๋งอิ๋งก็ให้หยังก็ให้ความรู้ให้ประสบการณ์ แนะนำเทคนิคที่ดีๆ ให้น้องนำเด้อจ้าเด้อ เอา พอใจแล้วก็ภูมิใจกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่มีแต่เรื่องดีๆ เกิดขึ้นนะคะ พ้อกันใหม่เด้อจ้าพี่น้อง เอาเบิ่งความน่ารักของน้องเพิ่นไปต่อไปจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจที่มาชมคลิปของคุณครูแมวเหมียวนะคะ สวัสดีค่ะ
หลวงปู่ก้อนนี่ว่าให้ไปซ้อมเพลง จักซ้อมได้บ่ได้ จะสู่ร้องไปให้ฟังจักบาทหนึ่ง น้องลำเพลินซ้อมมาหรือยังเพลงลูก ซ้อมมาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
หนูจะร้องเพลงอะไรคะวันนี้
ขอสารลังให้ค่ะ
แล้วร้องว่ายังไงลูกอ่ะ
น้อยๆหนึ่งพี่น้อง 3 ขวบกว่า
สาวหัวคอ คอสอ ข้าจะเชื่อ กับนางเพียงน้อง
ส่วนให้น้องลำเพื่อนเนี่ยบัดเนาะ มันเก่งเลยพอมันนั่นละ เสียงดีเลยพอมัน ทำน้องกัน เออ เอาว่าเงินมาที่นี่ ขอบคุณทุกท่านที่ใจเอาสุขภาพความสุขกันต่อนะครับ กับซิงเกิลที่ 2 นะครับ ในชีวิตของเธอครับ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง 1 วัน
ค่ะ
3 ล้านวิวกับงานเพลงนี้ครับ ปลายปากกาของ คุณพ่อทนายเอเช่นเคยครับ งานเพลงนี้มีชื่อว่า
เลือกเขาสายค่ะ
มาฟังกันพี่น้องครับ ชีวิตของสาวส่ำน้อยเด็กน้อยกับโปโล
เรื่องผลงานเพลงสั้นๆแล้วกันค่ะ เก่าๆแฟนๆหาเขาเสื้อแขนลำ หน้าบอกลุยลุยของทางผู้ไอโปรไฟล์บ้านนา มี ใจ ที่อายมาถามอยากรู้จักกัน อายเอ่ยหัวใจ โต พันพันบ่พอ เว้าก็เว้าเนาะอายคนผู้หล่อ ให้เห็น บ้าเฮ็ดบาปกันอย่า หาอายลง ยานอายอายคนสังลาลงใจแนบตาเป็นหอทางไกลให้บ้านก็พอว่าเป็นโต ว่าน้องบ่สน สาวนางงามแก้มเกี่ยวคุยลุยมือบ่แปะตอบเป็นแฟนอายคงบ่สมว่าน้องผู้นี้เลือกเขาสาย น้องก็แค่เห็นบ่พอสิเป็นแฟนให้ได้ดอก หัวใจหูยกบ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด มาแล้ว เห็นผู้สาวเก่านา เก่าให้บ่ได้กินดอกลาบไก่เพราะหากินได้ แต่พักกระเดา เป็นพง ย้านอายอายคนสาลงแก้ตาเป็นคนหากันในบ้านเจ้าของ ว่าน้องบ่สม แก้มเอียงคุยลุย มือบ่แปะตอง เป็นแฟนอายคงบ่สม ว่าน้องบ่มีเลือกเอาใจ น้อง บ่พอสิเป็นแฟนได้ดอก หัวใจถูกล็อก บ่ให้น้องออกไปหาผู้ใด มาแล้วเขาเป็นผู้สาวเขาเอาให้ บ่ได้กินดอกลาไก่ เพราะหักได้ แต่เขาก็เอา น้องมีเพียงหัวใจเลือกเอาซะ น้องบ่สม